สวัสดีค่ะครัวยายสาวเนาะค่ะเนาะมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่ง มาเบิ่งบรรยากาศหลังบ้านเนาะค่ะเนาะบรรยากาศ พี่น้อง วิวงามงามหลังบ้าน หนองน้ำ ที่ใต้ร่มไม้เย็นเย็นเย็นจ้ะ ผักตบ ผักตบกำลังขึ้นกำลังสิงาม บรรยากาศก็ดีคักค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ครัวยายสาวก็ได้เนาะ มื้อนี้พาเพื่อนๆมาเบิ่งครัวหลังบ้านมาเบิ่งหลังบ้านเนาะ มาชมวิวหลังบ้าน เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะค่ะ ชมวิวทิวทัศน์สวยๆงามๆเนาะค่ะ สระบ่แม่นน้อยๆพี่น้องเอ๋ย กว้างบักใหญ่ เนื้อที่บ่แม่นกี่สิบไร่ กว้างขวางดีคัก สะอื้นสะออนค่ะอยู่ใกล้น้ำเย็นๆสบาย เย็นๆสบายๆเนาะค่ะ เพื่อนทุกคนเลยเนาะค่ะ อากาศเย็นมากเลยค่ะ พาพี่น้องเบิ่งคลองหลังบ้านเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะ เพื่อนๆทุกคนมามาชมวิวเบิ่งค่ะ อันนี้มันลอยไปพุ่นพู้นนั่นไกหยังก่อกระซัง กระซังเลี้ยงปลามันเคลื่อนไปพุ่น ไปอยู่รอบบ้านเขาพุ่นกระซังปลา บางมื้อมันก็ลอยมาพี้บางมื้อมันไปอยู่พู้นมื้อนี้ไปอยู่หลังบ้านเขา ก็เลยบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ กระซังปลากระซังปลาลอยน้ำเนาะค่ะ กระซังปลาลอยน้ำเป็นกำลังใจให้กันไป กำลังใจให้กันเนาะค่ะ อืม ขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลังใจให้ มาชมวิวทิวทัศน์ บรรยากาศดีๆ ให้เพื่อนๆรับชม มื้อนี้ตัวเงินตัวทองก็บ่มาใกล้ๆเนาะค่ะเนาะบางมื้อโอ๊ยมาขึ้นพออยู่มื้อก็ได้ มื้อนี้มันบ่มาใกล้มื้อนี้มันอยู่ไกลๆ เห็นแต่นกเนาะค่ะนกน่ะรู้มาอยู่นก นี่ล่ะบรรยากาศอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะมันอากาศอยู่เราอยู่เทิงเราขายของอยู่เทิงร้านนี่มันก็สิเย็นอยู่ตลอดเลยมันบ่ร้อนเนาะค่ะมันอยู่กับน้ำ อืม มันอยู่กับน้ำมันก็สิเย็นอยู่ตลอด คิดยากเดะสิจากนี่ไปไปอยู่บ้านเนาะค่ะ ก็สิร้อนเดะ จากนี้ไปแล้วก็สิร้อน เราจากนี่ไปแล้วเราก็สิร้อนแล้วบัด ออกจากนี่ไปก็สิร้อนแล้วค่ะ ไปใช้ชี ชีวิตอยู่บ้านเราเนาะค่ะ อยู่นี่บรรยากาศดีแรงค่ะ บรรยากาศดีค่ะ เย็นสบาย เย็นสบายเนาะค่ะ บรรยากาศดีคัก ไปแล้วก็สิคิดฮอดคิดถึงแล้วค่ะ ไปแล้วก็สิคิดฮอด แต่มันก็ถึงเวลาแล้วเนาะค่ะเนาะ ถึงเวลาอันสมควรแล้ว ก็สิได้จากไปอยู่บ้านอยู่เรือน อืม ขอบคุณหลายๆเพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจ อันนั้นก็เป็นป่าเพิ่น อันนั้นบ่อกุ้งเพิ่นเดะค่ะ ฝั่งหั้นเป็นบ่อกุ้ง บ่อเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาเขาเจ้า ทางพู้นก็เป็นบ่อเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลากัน ทางนู้นก็เป็นบ่อเลี้ยงปลาเนาะค่ะ เขาเจ้าเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งกัน อา แอ้นกเขามาเฮ็ดรัง เฮ็ดรังบ่น่ะ นกเขา นกเขาไม่ใช่นกเราเนาะค่ะ ไปบรรยากาศก็ดีฮ้ายดีขาดพี่น้องเอ้ย ลมเย็นซุยซุยลมมา เห็นบ่อยู่ใต้ร่มขามใหญ่ นี่แหละร้านอยู่ใต้ร่มบักขามใหญ่ อากาศมันก็เลยเย็น ทางใต้ก็เป็นน้ำ มันก็เลยอายน้ำขึ้นมาหาเรา มันก็เลยเย็น เฮ็ดให้เราเย็น มันก็เฮ็ดให้เราเย็นตั่ว บ่ให้เราร้อน บ่ต้องใช้พัดลมยากพี่น้องเอ้ย เย็นดีหลาย พัดลมก็บ่ต้องเปิด เย็นสบาย เย็นสบายเลยเนาะค่ะ เย็นสบาย เย็นสบายเนาะค่ะ เย็นสบาย เย็นสบายเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่มาเป็นกำลังใจให้ครัวยายสาวเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยเนาะค่ะ อืม เขาเจ้าฉีดยามันก็ตายไปนำซุมื้อ ว่าแต่มันขึ้นมาเขาเจ้าฉีดยาไป เออ เนี่ยผักตบเนี่ย ขอแต่ขึ้นมาปุ๊บเขาก็สิฉีดยาเลย พอแต่ขึ้นมาเขาก็ฉีดยา มันขึ้นมาบ่ใหญ่มันก็ตาย พอแต่ขึ้นส่ำใดส่ำหนึ่งเขาเจ้าพายเรือนำเลย พายนำเรือนำฉีดยาให้มันตาย ก็เลยบ่เห็นใหญ่จักเทื่อ พอขึ้นเบี้ยน้อยน้อยเขาเจ้าก็นำฉีด ฉีดจนสิตาย อืม นั่ง มานั่งคุยกันเนาะค่ะเนาะ เพื่อนเพื่อนทุกคน นั่งคุยกันอยู่หลังบ้าน ขอบคุณหลายหลายเด้อค่ะ ที่เข้ามานั่งเว้านั่งคุยนำกันเนาะค่ะ ขอบคุณเป็นกำลังใจ ขอบคุณหลายหลายเนาะค่ะ ขอบคุณหลายหลายเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ย้านแต่แบตเบิด เหลืออยู่สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเด้อ เป็นกำลังใจให้กับครัวยายสาว เขียบกัน อันใหญ่บ่เป็นจักเที่ยปลูกจักว่าจักปีละ ปลูกของอยู่ใต้ร่มไม้พี่น้องมันเลยบ่ใหญ่จักเทื่อ ปลูกอยู่ใต้ร่มไม้มันบ่ใหญ่จักเทื่อค่ะ ต้นย้อยย้อยแอ้แงอยู่คือเก่าอยู่ เบิ่ง ต้นกำลังเท่าโป้มือนี่ ปลูกมาเป็นห้าหกปีละ ปลูกห้าหกปีกำลังเท่าอั่น กำลังเท่านิ้วโป้มือนี่แหละ ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะเด้อ เข้ามารับชมใน อ่า คลิปนี้ก็ได้ ขอบคุณหลายๆค่ะ